สัตว์ป่าเขาแผงม้า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ครับ ครูแจ้งก็ได้มาถึงที่เขาแผงม้าเป็นที่เรียบร้อย ในห้วงที่ ตะวันกำลังจะลับเหลี่ยมเขาครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนพระอาทิตย์ตกว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็มาดูสภาพบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ดูที่ลานกลางเต็นท์นะครับ ฝั่งนู้นคือลานกลางเต็นท์ของ นักท่องเที่ยวที่มาเยือน บนภูแผงม้านะครับ ที่ภูแผงม้านี่ก็จะ เป็นอีก ธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งที่ หลายคนถ้ามีโอกาสว่าง ก็จะมาเยี่ยมเยือนสักครั้งหนึ่งนะครับ วันวันนี้ครูแจ้งเองก็ได้โอกาส พาเจ้า ซี แอล สามร้อยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้าน ที่ทำการอุทยาน นะครับ ผมจะพา มาไหว้พระ นะครับ เพื่อเป็น สิริมงคลนะครับ วันนี้มาขอพร กับ พระ ที่ประดิษฐานที่บนเขาแผงม้าที่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ลูกให้หลานที่มาเยี่ยมเยือน ได้มีความสุข ในการมา ชมธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เช้าวันพรุ่งนี้ก็จะขอชมกระทิงแดง นะครับงัวกระทิงนะครับ ขออนุญาตกราบพระก่อนนะครับ